สวัสดีครับผมบิ๊กพูลทวีครับวันนี้นำพระกิ่งพระชัยไพรีพินาศปี28วัดบวรนิเวศมาให้ชมกันครับ พระหล่อโบราณนะครับนี่ไม่ใช่พระฉีดเหวี่ยงนะนี่หล่อโบราณนะนี่ดูหน้าตาโอ้โหจิ้มลิ้ม เนื้อนี่โอ้โหสุดยอดครับน้ำทองก็อยู่ครบพระไม่ผ่านการใช้นะเป็นพระเก็บเนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำทองไหมตรงแขนเนี่ย สวยนี่รอยตะไบ นะครับนี่ดู นี่โค้ดครับเห็นชัดเจนครับนี่รอยตะไบ ก้นโอ้สวยครับชุดนี้เดี๋ยวมาดูพระชัยกันต่อ นี่ครับพระชัยวัดนะครับก็นี่น้ำทองเต็มครับน้ำทองเต็มเปี้ยเลย นี่แล้วตรงฐานนี่เห็นไหมครับจะมีพวกขี้ยาขัดนี่ขี้ยาขัดแดงๆเห็นไหมตรงใต้ฐานบัวนี่ เห็นไหมตามคอเห็นไหมแดงๆอยู่เลยเนี่ยแดงๆอยู่เลย โอ้ยมือสั่นนี่ครับนี่แดงๆเลยโค้ดนี่โค้ดตรงบั้นเอวนี่สวย